สวัสดีครับวันนี้เที่ยวไปเหอะเราส่งมาพบอะไรกันนะฮะ วันนี้เราจะพาไปจุดชมวิวเขาพระยาเดินธง อ่าเป็นที่จุดชมวิวใหม่ของจังหวัดลพบุรีนะฮะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วอันเนี้ยเราจะไปหาจุดกลางเต็นท์แล้ว เนาะแล้วมาดูกันว่าจุดกลางเต็นท์ที่เราจะขึ้นไปดูเนี่ยจะสวยท่านไหน น่าท่องเที่ยวไหน
ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ส่วนไหนของของลพบุรีฮะ
ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับอ่าก่อนถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ ถ้ามาก็ อ่ามาจากกรุงเทพก็ประมาณ ขับรถประมาณสองชั่วโมงอะครับ ว้าว
โอ้ รับคนด้วย วัยรุ่นแถวนี้
วัยรุ่นวัยรุ่นได้มันเข้าหน้าหนาวแล้วเลยครับเราก็ก็พยายามหากิจกรรมอะไรทำนะครับ อ่าเวลาว่างๆของเรา ลมแรงลมดีมากครับตอนนี้ เดี๋ยว เจอกันที่ ตีนเขาเลย
ก็ดี
ดูครับบรรยากาศดีมากเลย
ใกล้ถึงยังไงฮะ
เกือบละเกือบละ เกือบละ เรามา ไม่ใช่วันที่เขาท่องเที่ยวถนนจะโล่งหน่อย โค้งเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมดู ของดีอยู่ใกล้บ้านเรานี่เองเนาะ ไม่เคยมาสักที
ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราใกล้ถึง
ทางขึ้นเนาะ
อ่าจุด ทางขึ้นจุดจุดชมวิวเขาพระยาเดินธง บรรยากาศดีสุดโค้ยครับสุดโค้ย
เดี๋ยวประกัน
แล้วมีให้นี่มีนี่ด้วยนี่ครับ
ที่พักด้วยนะครับเนี่ย
มีที่พักโอ้ เฮ้ยมีอาหารด้วยโอ้ผู้หญิงไม่มาด้วยครับเสียดายเสียดาย โอ้ยสวยนะดูดิ ไปดูทางขึ้นนะครับ คือดีอ่ะคือบรรยากาศดีอ่ะคนมาเลยครับ คือใกล้ชิดธรรมชาติมากครับแล้วก็ไม่ไกลด้วยแล้วทางสะดวกเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันเป็น มันเป็นทาง
ลาดยางเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ใช่ คือพร้อมเลยอ่ะ
เขาบอกว่าวิวสวยมากข้างบนคือเราขึ้นถึงยอดเขาเลย
ใช่ยอดเขาเลย แล้วเอาเวเจอร์หน่อยเอเวเจอร์หน่อย
พักหลังนี่เราเราเน้นค่อนข้างสายลำบากหน่อย สายลำบากลำบากหน่อย
เราใช้รถกระบะบรรพบุรุษเรามานะครับ กระบะเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วทดสอบสมรรถภาพด้วยครับว่า
บุ้มบุ้มบุ้ม
มันจะเป็นยังไง ดีเซลควันดำควันดำปีเบาๆเบาๆเบาๆทิศ เบา ใจเย็นเดี๋ยวเบาๆดิ <laughs> เบา โอ้เห็นไหมเนี่ยทางลาดชันใช้เกียร์ต่ำเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปแล้วครับ ว้า หยุดแล้วครับ หนึ่งกิโล
เฮ้ยผมครับผม ยอดยอด เฮ้ยเฮ้ยเช็ด โอ้ยหลุม โอ้
โอ้ยมึงขับนะไม่รู้กำลังรถมึง โอ้ย ระทึก อ่า
ถึงทางคอนกรีตแล้วครับท่านผู้ชม
ถึงแล้วแหละใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงยอดมาแล้ว ยอดเขาพญาเดินธง ยอดเนี้ยก็คือมีหลวงพ่อชื่อหลวงปู่หินใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก่อนเป็นสำนักสงฆ์
เป็นเป็นสำนักสงฆ์
ท่านท่านจะขึ้นมา นั่งวิปัสสนาข้างบน นั่งวิปัสสนากรรมฐานข้างบนท่านเป็นพระเกจิ ชื่อดังสมัยก่อนสมัยปู่ย่าตายายผมนะครับ ท่านอยู่ที่วัดหนองนา ฉายาท่านคือ เทพเจ้าแห่งเขาพญาเดินธงหลวงปู่หินนะครับ
โอ้
สรีระของท่านก็ยังไม่ได้ถูก ได้ฌาปนกิจอะไรก็ยังอยู่ในโลงแก้ว นานมากแล้วครับ
ร่างไม่ร่างไม่เน่าเปื่อย
ใช่ร่างไม่เน่าเปื่อยนะครับ แต่ดูนะครับ
ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก่อนทางขึ้นลำบากมากท่านเป็นพระแบบเดินขึ้นมาได้อะคิดดูดิ
สูงมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหคือยอดเขาอะยอดเขาที่แท้ทรูอะ ดูดิ แต่ไม่มีเคยมีใครมาข้ามขนาดเราด้วยนะครับบอกให้
เฮ้ยดู วันนี้เราเดินทางมาเป็นเวลากี่โมงครับเนี่ย
จริงๆแล้วเราเราขับรถมาจากโคกสลุงถึงนี่ประมาณใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับแต่ตอนจากขึ้นเขาจากตีนเขาขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ารถมันขึ้นได้ช้ามันใช้เกียร์ต่ำไงครับ ต้องค่อยๆขึ้นมา
โอเค
อ่าจะถึงยอดแล้วครับ ถึงแล้ว
เดี๋ยวมาเจอที่จุดชมวิวเลยนะครับผม
สวยแน่นอนเลยรู้สึก เห็นไหมเขาบอก
อันนี้คือเขาบอกว่างูเยอะมากเลยครับเพราะจะเป็นป่า
งูจงอาง นี่ไงครับป่าเป็นป่าหน่อไม้หน่อไม้ลวก
ป่าไผ่ หน่อไม้ งูจงอางเยอะ
มีมี
นะตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชม
อันนี้ก็เป็นจุดแรกใช่ไหม
ต่างประเทศ ตอนนี้เรา
ก็คือ
ไหว้ศาล เจ้าที่เจ้าทางก่อนขึ้นเขาพระยาเดินธงจุด ชมวิวจริงๆนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นสำนักสงฆ์ด้วย แล้วก็ มาขออนุญาตท่านในการใช้เสียงแล้วก็
อืม
ในการถ่ายทำเนาะเพราะว่าบางที่เราไปเนี่ย ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเนี่ยเราจะไม่สามารถถ่ายอะไรติดได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน ถึงแล้วครับอ่าก็เราเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในด้วย แต่ตอนนี้เราแวะ แวะดู
ไปดูสิ่งที่น่าสนใจ
บรรยากาศแล้วก็
ว้าวสวยมาก อุ้ยงูเยอะนะเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่เยอะแล้วก็สะอาดแล้ว
ใช่ไหม
สะอาด
อ๋อที่สะอาดงูไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
ก็มาดูใบไม้เขากวาดแล้วเนี่ยเก็บแล้วเนี่ย
เออ
ปกติพวกเข้าหน้านี้มันจะเริ่มใบไม้ร่วงด้วย
โอ้ย เหมาะเหมาะมากสำหรับวิปัสสนา
ผมไม่เห็นโคกสลุงเลย
เออนี่โคกสลุง โคกสลุงบ้านเรานะครับท่านผู้ชม
วัด
โอ
วัดโคกสลุง้ นี่ครับข้างบน บนยอดเขาพญาทองจะมีสำนักสงฆ์อยู่นะครับ มาก็เราอย่าส่งเสียงดังกันนะครับ เคารพสถานที่กันด้วย ข้างบน มีพระสงฆ์อยู่ด้วยนะครับขยะ ขยะที่เราถือมาหรือ อะไรอย่างเงี้ยเขามีจุดทิ้งขยะให้นะครับ เป็นสถานที่ที่สวยอีก จุดหนึ่งของจังหวัดลพบุรีเลยครับที่เนี้ย อากาศดีโอโซนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ถึงถึงที่แล้วเราไหว้หลวงปู่หินกันก่อนเนาะ เพราะท่านเป็นเกจิ ที่บุกเบิกสถานที่ ที่นี่ด้วยล่ะครับ
ตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ไหว้พระขอพรแล้วก็มาชมวิวทิวทัศน์สวยงามแห่งลพบุรีนะครับผมประเทศไทยนี่มีที่เที่ยวที่สวยงามอีกเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าเกิดชอบก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แสงสวยว่ะ ไม่ตอนเราลงแสงสวย <laughs> ตอนลงแสงสวยเลย ตอนถ่ายข้างบนแสงไม่สวยเลย
พระอาทิตย์จะแตกแล้ว